วันนี้มาแกะกล่องเมาส์ Corsair Harpoon RGB Wireless เป็นตัวเริ่มต้นของ Corsair แต่คุณภาพไม่เริ่มต้น อันนี้หน้ากล่องนะครับ ก็สวยสันสวยงามตามสไตล์ Slipstream ก็เป็นเทคโนโลยี ของ Corsair ที่แบบว่าเชื่อมต่อไร้สายอย่างรวดเร็ว เล่นเกมไม่กระตุก อันนี้ก็เป็นคำโฆษณา ด้านข้าง ด้านนี้ก็จะคำโฆษณาเหมือนกัน ด้านหลัง ก็บอกว่าเชื่อมต่อด้วย 2.4 Slipstream Wireless Bluetooth หรือแบบมีสาย น้ำหนักเบาแค่ 99 กรัม ความละเอียด 10,000 DPI สามารถเปลี่ยนไฟได้ RGB Lightning ก็ อันนี้ด้านท้ายก็เป็นสเปค เป็น serial บอกวันที่นำเข้า โอเค มาแกะกันดูเลย ตัดก่อน ก็เปิดมาง่ายๆ นี่ ในกล่องไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรเลย แพ็กเกจกันก็เป็นสาย เปิดมา มีคู่มือมาให้ ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าจะอ่านก็ได้ อันนี้ Warranty Guide Harpoon Wireless วิธีการใช้ Information เอาไว้ก่อน ก็มีสายมา ให้นี่แกะมาแล้ว มีไฟ RGB น่าจะเป็นตัวนี้ นี่ตรงนี้ แล้วก็ มีปุ่มปิด ปุ่มต่อ 2.4G ต่อด้วย Wi-Fi หรือว่าเป็น Bluetooth ตรงนี้แงะก่อน แงะอย่างนี้ใช่ไหม เป็น USB Wireless เสียบกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เชื่อมต่อ 2.4 ตรงนี้ นี่ ก็ ใช้เป็นสายต่อเข้าคอมพิวเตอร์ หัว USB Type A เนาะเข้าคอมพิวเตอร์ ก็มาเสียบ ชาร์จ เสียบชาร์จก็ได้ หรือว่าถ้าแบตหมดก็เสียบแล้วก็ใช้งานได้ เชื่อมต่อเป็น USB ไป พอเราไม่เสียบเราก็ ใช้งานแบบไร้สาย USB ก็มินิปกติ อันนี้ตีนเมาส์ ล้อนี่เหมือนยางรถยนต์เลย ดูสเปคก็เหมือนหน้ากล่องเนาะ ใช้ไฟ 5 โวลต์ 750 มิลลิแอมป์ เขาบอกน้ำหนัก 99 กรัม ก็ได้อยู่จับถนัดมือ ต้องลอง test เปิดมามีแบตอยู่ ไฟติด ตามปกติของ Corsair คือเมาส์กลางจะไว้เปลี่ยนโปรไฟล์ โปรไฟล์ก็คือความละเอียดของเมาส์ที่เราไปตั้งด้วยซอฟต์แวร์ iCUE ซอฟต์แวร์ iCUE นี่แล้วก็โหลดได้ เดี๋ยวจะเป็นภาพซอฟต์แวร์ให้ดูว่าปรับ ได้กี่โปรไฟล์มันวนเนาะมันเป็นโปรไฟล์วน สีแดง ขาว เขียว เหลือง น้ำเงินมี5แดง ขาว เขียว เหลือง น้ำเงิน ซึ่งเราเปลี่ยนสีได้ที่ซอฟต์แวร์ iCUE ก็โอเค คลิปสอน การใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ หลังจากได้ทดลองใช้มา 2-3 สัปดาห์ นะครับสำหรับเมาส์ Harpoon RGB Wireless สอนใช้โปรแกรม iCUE นะครับ ก็ เข้าไปเลยคลิกที่เมาส์ของเรานะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูของเมาส์ มีไฟก็จะขึ้นตามสีปัจจุบันณ real time นะครับ Action เราสามารถตั้งได้ ตั้งปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาให้ทำอะไร คลิกกลางทำอะไร DPI ที่ว่า มันจะคอยเปลี่ยน DPI เป็นปุ่มตรงนี้เนาะเราอาจจะเปลี่ยนกลายเป็นว่าปุ่มนี้ให้เป็น left click ก็ได้อย่างนี้ นะครับ หรือว่าปุ่ม forward back นะครับ อย่างเช่นเราเปลี่ยนปุ่ม forward เป็น double click อย่างนี้เป็นต้นบางทีเราอาจจะใช้ forward ไปแทน double click ในการ ทำอะไรก็ได้ยิงในเกมหรือว่าคลิกทำอะไรก็ได้กดครั้งเดียวแต่มันจะเหมือนเบิ้ลให้เรา กด reverse ก็คือไม่เอานะครับผมไม่ได้ตั้งเนาะ ใครสนใจก็ตั้งได้นะครับ ต่อมานะครับก็คือ lighting effect นะครับก็จะมีโซนอยู่โซนเดียวคือโซนโลโก้ เนาะที่ว่า Harpoon Wireless เนี่ย เป็นเมาส์ที่มีไฟนะครับ RGB ก็ปรับแสงได้ ก็ปรับเป็น Rainbow Static Static ก็เลือกสีได้ นะครับหรือว่าเราเป็น Color Pulse สังเกตว่าจะค่อยๆเปลี่ยน Random Color Alternate คือเปลี่ยน2สี เปลี่ยนจากแดงไปน้ำเงิน แดงค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นน้ำเงิน แต่มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนตามแม่สีอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนมากผม ใช้ผมก็ชอบที่จะเป็น Random Color Shift ก็จะคล้ายๆกันนะครับ Random Color เพียงแต่ว่าส่วนมากก็ใช้เป็น rainbow ให้มันเปลี่ยนไป rainbow wave wave rainbow เฉยๆ หรือว่าเป็น spiral ผมใช้ส่วนมากใช้เป็นแบบนี้ ก็ speed ความเร็วในการเปลี่ยนสี ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรค่อยๆเปลี่ยนก็ช้า จะค้างในสีเดิมนานหน่อย หรือเร็วเลยก็จะเปลี่ยนวับวับ ไม่ชอบก็กด reverse ไป อันนี้เป็นทิศทางในการเปลี่ยนแบบ ทวนเข็มนาฬิกาหรือตามเข็มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราเปลี่ยนสีได้ ส่วน DPI เนาะ ตัวปุ่มนี้ปุ่มสีเขียวตรงกลางเนี่ยเป็นปุ่มเปลี่ยน DPI Default ก็คือทุกครั้งที่เปิดคอมมา เปิดการใช้งานเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็จะ ตั้งอยู่ที่อันนี้ก่อนสีเขียว ซึ่งโปรไฟล์เป็นสีเขียว พอผมกดปุ่มโปรไฟล์เปลี่ยนเป็นสีม่วง ปุ่มนี้เปลี่ยนเป็นสีม่วง เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เปลี่ยนเป็นสีแดง สีขาว ซึ่งสีอย่างเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้ สีแดงใช่ไหมเราก็เปลี่ยน ได้อะเปลี่ยนตามใจเราได้เลย แล้วตรงนี้ก็เป็น ระบุ DPI ละเอียดมากละเอียดน้อย ซึ่งอันนี้เมาส์นี้ได้สูงสุดถึง 10,000 นะครับ เราตั้งไว้ ปุ่ม sniper ซึ่งเรายังไม่ตั้งค่าปุ่ม sniper เนาะ กด reverse กลับมานะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเมนู performance Angle Snap ก็เหมือนช่วย เลือกช่วยเข้ามุมไม่ให้เมาส์แบบมันสั่นมาก ทำให้ smooth ขึ้นนะครับ Mouse Pointer Speed ก็ ให้รูปเมาส์ตาม มี speed น้อย เมาส์มันก็จะไปช้า speed มากเหมือนอัตรา มันน่าจะสัมพันธ์กับ การใช้ เช่น DPI สูง อัตราการเร่ง ที่แบบเราจะเมาส์มันความเร็วสูงแต่ไปช้า นะครับ ก็อันนั้นคือเมนูของเมาส์ตัวนี้ ต่อมาก็คือเมนู Setting เราสามารถใช้ดูได้ Status แบตเตอรี่ อันนี้คือ full ก็คือชาร์จไปเต็ม เวลาที่เราชาร์จมันจะขึ้นว่าชาร์จ ซึ่งจะดูเปอร์เซ็นต์แบตไม่ได้ ต้องเอาที่ชาร์จออกถึงจะดูรู้ ซึ่งอันนี้เหมือนกันผมมีหูฟังเนี่ย Void RGB Elite ตัวนี้ เหมือนกันถ้าชาร์จอยู่ก็ดูไม่ได้ ซึ่งจริงๆเราก็อยากรู้นะว่าชาร์จเต็มหรือยัง แต่มันก็จะมีไฟบอกว่าเหมือนกระพริบกระพริบหน่อยว่าชาร์จเต็มแล้ว อันนี้เป็นการตั้งค่าของเมาส์นะครับ USB Wireless Pairing อยู่ แล้วอันนี้เป็น เหมือนความถี่ของเมาส์ครับ Dongle อันนี้เป็นแสงสว่างมากสว่างน้อย อันนี้โหมดประหยัดพลังงาน ซึ่งโดยปกติเราก็ไม่ควรเปิด เพราะเราใช้เต็มที่เลยนะฮะ แค่นั้นเองมีแค่นี้ ส่วนการใช้งานก็เล่นเกมได้ลื่น ไม่มีกระตุก เล่น CSGO เกม FPS ไล่ยิงก็ไม่มี delay นะครับเมาส์ตัวนี้ บางทีแบบ คิดว่าไร้สายมันจะ delay นะ ก็ไม่ delay นะ ที่เคย delay คือเมาส์แบบ เมาส์ทั่วไปไม่ใช่เมาส์ gaming อ่ะแต่เป็น wireless อย่างเงี้ยจะมีโอกาส delay ครับผม